ใจจะมาซื้อชุดนอนนะทุกคน เขาไม่ให้ซื้อเสื้อผ้านะ ปิดไว้ แต่อาหารซื้อได้นะจ๊ะที่ Target อดเลย ต้องช็อปออนไลน์เท่านั้นใช่ไหมเนี่ย อันนี้ที่ Target นะจ๊ะทุกคน เราไม่สามารถจะเข้าไปซื้อเสื้อผ้าได้นะจ๊ะ เขาปิดนะจ๊ะ คือร้านที่อเมริกาเนี่ย ร้านเสื้อผ้าร้าน outlet ทุกสิ่งทุกอย่างปิดหมดนะจ๊ะ นอกจากข้างใน Target เนี่ยมันมีอาหารเขาก็เลยเปิด เปิดได้ค่ะ อย่าง HomeGoods อย่างอะไร Michaels อะไรเงี้ยไม่เปิดนะจ๊ะทุกคน ป้าอุตส่าห์ว่าจะมาซื้อกางเกงนอน ไม่ซื้อไม่ได้นะจ๊ะ นี่คือร้าน Target ตรงนี้ช็อปได้จ้าอาหาร Target นะจ๊ะทุกคน Daddy?
Yeah, I got two loaves of the white bread.
Yeah.
They don't have any Tapatio.
What? ขับรถไปอีกตลาดหนึ่ง Nothing open. To go only. เนาะปิดหมดเลย Well, I want this one.
Yeah. Huh?
<laughs> I want that one.
Which one? Got it.
Huh? Cart?
Should have got the cart.
<laughs> Now you got heavier.
Uh-huh.
Kick.